Now follow my lead. Come on now, follow my lead.
โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะที่เล่น GTA Z ออนไลน์หรือว่าแซมด้วยนะครับก็อยู่กับผมช่อง PNX นะครับผมนะซึ่งผมก็ได้ห่างหายจากการทำคลิปไปประมาณนานนะทุกคนนะ2 เดือนเลยนะทุกคนนะถือว่านานมากเลยนะครับผมนะที่ผมไม่ได้ทำคลิป GTA San ให้ทุกคนดูเลยนะครับผมนะก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับก็ อุ้ยติดขอใจคิดในแรกหนาทุกคน โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ พี่ก็อยู่ใน GTA san online สำหรับเซิร์ฟ STAR SAMP นั่นเองนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่เลยนะครับผมนะ ก็ระบบน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูภายในคลิปนี้กันเลยนะครับผมนะ ซึ่งก่อนจะไป ชมคลิปนะครับผมนะ ก็ต้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องพีเดนกันด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับผมนะผมไม่ได้ทำคลิป 2 เดือนแล้วทุกคนก็ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูภายในเซิร์ฟกันเลยนะครับผมก็อย่างแรกนะครับ แล้วก็เวลาสมัครมาใหม่นะครับผมนะแล้วเข้ามาก็จะได้เป็น skin นี้นะครับผมนะซึ่งเป็น skin ตำรวจทุกคนนะ ถ้าคุณ สังเกตดีๆมันจะมีแบบไอ้กระบองอยู่นะผมนะพอดีตัวละครผมมืดไม่รู้เพราะอะไรนะครับผมนะ โอเคทุกคน ก็จะเป็น skin นี้นั่นเองครับพวกเราสามารถนำเงินนะครับ ไปเปลี่ยน skin ได้นะแนะนำว่าเปลี่ยน skin เถอะทุกคนมันจะซ้ำกับตำรวจซึ่งมันจะ เขาเรียกว่าอาจจะเข้าใจผิดกันได้นะเวลาแบบ ไปทำงานอะไรเงี้ยเป็น skin นี้ทุกคนแนะนำให้เปลี่ยนทุกคน ซึ่งร้าน skin ก็อยู่ใน GPS ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยทุกคน โอเคก็เข้ามาครับก็อย่าลืมมารับของเด็กใหม่ตรงนี้เลยนะครับผมนะซึ่งจะเป็นลูกไข่อยู่นะครับ ทุกคนตรงนี้นะ ก็กด N ไปนะครับผมนะ นี่นะครับ เราก็จะได้เงินในธนาคาร20,000นะครับมือถือนะครับ แล้วก็เป็นกระชับปองสุ่มรถนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้เลยนะครับ โดยการกดไว้นะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนะเป็นกระเป๋านะอันนี้ เป็นสำหรับ PC เด้อทุกคน โอเค ก็กดไว้นะครับ แล้วก็กดที่กระเป๋าเก็บของนะทุกคนนี่นะครับ ของมันอยู่ในนี้นะทุกคนซึ่งเมนูในเซิร์ฟนี้ครับก็จะมีแยกออกมาได้ชัดเจนมากทุกคนนะก็จะเป็นกระเป๋าเก็บของคือแยกไปเลยครับ อันนี้เมนูช่วยเหลือ อันนี้ขอ donate นะครับ นี่ อันนี้รายละเอียดของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็อันนี้สามารถใช้กระเป๋าแฟชั่นได้นะครับ สามารถกดปิดได้ตรงนี้ได้คือมันจะแยกชัดเจนมากในเซิร์ฟนี้ถือว่าทำระบบได้ดีมากแล้วครับ แล้วก็เมนูฟาร์ม auto ด้วยครับผม auto farm นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถ ซื้อได้นะทุกคนนะโดยราคาแค่100 coin เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับสำหรับ auto farm นะครับ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าทางการเคลื่อนไหวก็คือเป็นเขาเรียกว่า emo แหละทุกคน emote ประมาณนี้ทุกคนนะเป็นท่าทางได้แหละทุกคนนะครับ ไม่ใช่ emo emo มันนั่น โอเคแล้วคนอันนี้ก็จะเป็นการเรียกใช้ภายในเช่านะครับผมนะ แล้วก็จะมีตั้งค่าระบบ GPS นำทาง เปิดปิดแสดงฉายาบนหัวนะครับ แล้วก็กำหนดข้อความฉายาบนหัว แล้วก็สุดท้ายก็คือยืนยันตนใน Discord ID นะครับผมนะก็คือเป็นการ ยืนยันID ของเรานะครับกับ Discord ของเรานั่นเองนะครับ ก็สามารถยืนยันกันได้เด้อทุกคนก็แล้วแต่นะครับถ้าจะยืนยันก็ถือว่าเป็นการป้องกันรหัสอีกทางหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกระเป๋าเก็บของนะเมื่อกี้ที่เราได้ร้านของมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีแยกอยู่ 3 ช่องนะครับ เมื่อเปิดออกมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องเก็บ skin นะทุกคนนะก็คือเวลาเราซื้อ skin ใช่ไหมทุกคนก็มันจะให้เราทำการใส่เลขนะครับ เพื่อจะเก็บ skin ไว้ช่องนั้นนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยน skin เราสามารถเปลี่ยน skin ที่เราซื้อมาได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ถือว่าดีมากนะครับผมนะซื้อสามารถซื้อเสร็จก็คือเป็น skin เลยไปเจ้าของ skin ได้เลยนะครับผมนะทุกคนก็อย่างต่อไปนะครับผมกระเป๋าเก็บของนี้นะผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเทคดาของกระเป๋านะครับเซิร์ฟนี้ว้าวทุกคนนี่กระเป๋าเทคดาเซิร์ฟนี้นะครับโคตรสวยทุกคนนะพี่ เนี่ย เหมือน FiveM มากเลยนะผมนะกระเป๋านะครับคนแล้วก็ระบบภายในเซิร์ฟนี้ก็เหมือน FiveM มากๆนะครับผมนะ โอเคก็นี่นะครับกระเป๋าก็จะมีเมนูแยกชัดเจนนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านหน้า เมื่อกี้นะครับกับตรงเมนูเนี่ยเดี๋ยวคนมันจะเป็นเมนูเดียวกันนะครับผมนะก็ขอตามนี้เลยนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะครับน้ำเปล่าอย่างละ15นะครับมือถือ1เครื่องแล้วก็กาชาปองสุ่มรถอีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเจ้าของ เป็นกล่องกาชาปองสุ่มรถนะคุณนะเพื่อเราจะมาดูกันนะครับผมเราจะได้รถอะไรในการขับนะครับผมนะซึ่งจะเป็น รถเริ่มต้นนะทุกคน มันก็จะสุ่มรถให้เรานะครับผมนะไว้สำหรับให้เราใช้1คันนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้หาเงินนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเรากดใช้กันเลยดีกว่านะครับ โอเค open ไปเลยนะครับกดตรงนี้นะครับเมื่อการสุ่มรถนะครับนี่มันก็จะมีรถแต่ละยี่ห้อนะครับหลายหลายรุ่นมากนะครับผมนะมีตั้งแต่ NRG 500มั้งถ้าผมดูได้ผ่านเมื่อกี้นะครับแล้วก็ มีพวก เอลฟ่านะครับแล้วก็โครเมดอะไรต่างๆนี่ครับผมได้มานะครับเป็น Energy นะครับแล้วก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็ สามารถสร้างแก๊งได้นะครับ ก็คือมา5ฟรีแก๊งนะครับผมแล้วก็ฟรีบ้านเลยนะครับโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสวัสดิการแก๊งเด้อ กดว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดรถของเรานั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถเปิดรถมาได้เลยครับคันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่นะครับ เราก็จะได้คันนี้มานั่นเองคือรถที่เราสุ่มได้นะครับ อันนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราขับออกไปจากจุดเกิดก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจุดเกิดเบิกรถจะเยอะเป็นพิเศษนะครับโอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดู งานภายในเซิร์ฟนี้กันเลยนะครับ เอ้ย งานภายในเซิร์ฟนี้กันเลยดีกว่านะครับผมนะว่าจะมีงานอะไรบ้างนะทุกคนสำหรับงานภายในเซิร์ฟ โอเคนะครับก็เราทำการกดทับ GPS เนาะครับผมหรือว่าจะเปิดในกระเป๋าก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้า ทับ GPS มันจะง่ายกว่านั่นเองนะครับสำหรับภายในเซิร์ฟนะครับ ซึ่งใน GPS ก็จะมี 3 อย่างนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นสถานที่ต่อไปงานถูกกฎหมาย แล้วก็งานผิดกฎหมายนั่นเองนะครับสำหรับGPS นะครับ ซึ่งสถานที่ต่อไปครับกดมานะครับ ก็จะมีสถานที่ต่างๆภายในเซิร์ฟมากมายนะครับผมนะซึ่งภายในเซิร์ฟนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเยอะแล้วผมนะคือแต่สถานที่เหมือน FiveM มากๆเลยนะครับผมนะ หลายที่ก็คือทำออกมาคล้ายๆ FiveM นะระบบนะครับผม หลังจากนั้นครับก็เดี๋ยวเรามาดูตรงงานถูกกฎหมายกันต่อนะครับผมนะกดคำสั่งเหมือนเดิมนะครับ งานถูกกฎหมายนะครับ เปิดมาเลยครับ นะครับ งานถูกกฎหมายครับก็ประมาณ 15-20 งานได้นะครับผมนะเออทุกคนนี่มีหลายงานนะครับ หลายงานมากๆเลยนะครับ ก็จะเหมือน FiveM เหมือนกันเลยนะครับผมนะ แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นฮาโลวีนนะผมนะก็ภายในเซิร์ฟนะครับก็จะมีกิจกรรมแจกนะครับผมนะไม่ใช่แจกดิเป็นการเก็บฟักทองนะครับ ก็สามารถเอาไปแลกเป็นของขวัญได้นะครับ ซึ่งเราสามารถไปดูรางวัลได้นะครับ ที่จุดเก็บฟักทองนั่นเองครับก็หรือว่าดูรายละเอียดที่Discord ภายในเซิร์ฟได้นั่นเองนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับงานถูกกฎหมายแล้วก็งานสุดท้ายกับงานผิดกฎหมายนะครับเราก็จะมาดูกันเลยนะครับ ซึ่งงานผิดกฎหมายนะครับ ก็สามารถดูได้เลยตรงนี้นะครับ ก็คือไม่ซ่อนจุดเด้อทุกคนก็คือสามารถไปทำได้เลยนะแต่ว่าตอต้องรอ3คนนะทุกคนอรตอรอนะครับผมนะแล้วก็เวลนะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็คือ3นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับงานนะครับ โอเคนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็ได้ถึงจุดงานครับผมนะเก็บฟักทองของเราแล้วนะครับผมนะซึ่งงานตรงนี้นะครับก็จะใกล้กับจุดเก็บผักเลยนะครับผมนะซึ่งงาน2งานนี้ก็อยู่ที่เดียวกันนั่นเองนะครับคือเป็นประเภทเดียวกันนะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับก็ที่ผมอยู่นะครับก็คือขึ้นเวลา AFK ใช่ไหมครับทุกคนก็จะเป็นระบบ AFK นะครับสำหรับใครที่ไม่ว่านะครับ ก็สามารถ AFK ไปตรงนี้ครับก็คือเราเข้ามาตรงนี้นะครับหรือว่าเข้าเขตแถวๆนี้นะครับ ก็จะเป็นเขต AFK ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถมา AFK ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถ AFK เราก็จะได้เป็นเหรียญ AFK ใช่ไหมทุกคนก็สามารถแลกได้นั่นเองนะครับ นี่ ก็กด N นะครับ นี่สามารถแลกได้ครับ ซึ่ง1เหรียญก็จะแลกได้ 300นะครับเงิน3เขียว300ว่าเงินแดงนั่นเป็นเงินแดง300นั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเราที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็กด N ไปนะครับ ซึ่งเนี่ยครับฟักทองนะครับที่เราต้องเก็บนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค หลังจากนั้นนะทุกคนนะก็ให้เราออกมาด้านนอกเลยนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นเก็บผักกับเก็บฟักทองนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเก็บได้นะครับนี่เขาคนเก็บเยอะมากครับตรงนี้ครับผมนะนี่ต้องเก็บ แยกที่นะครับไม่งั้นมันจะเก็บไม่ได้นะครับทุกคนซึ่งฟักทองก็มีกระจายอยู่เต็มต้องครับผมนะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีฟักทองเก็บนั่นเองครับมีแน่นอนโอเคนะครับก็กดตรงนี้ไปนะฟักทองก็กด N ไปเลยนะครับ นี่ ก็เก็บปุ๊บก็จะเป็นหลอดนะครับอย่างนี้แล้วนะครับผมนะซึ่งระบบคล้ายๆ FiveM มากเลยนะครับ ผมบอกเลยครับผมนะเซิร์ฟนี้เหมือน FiveM จริง ๆ เลยนะครับ ก็คือใครที่อยากจะลองเล่นนะครับ ระบบเหมือน FiveM นะครับ ก็เซิร์ฟ roleplay อะไรอย่างนี้นะคนนะก็สามารถลองมาเล่นได้นะระบบเจ๋งๆนะครับภายในเซิร์ฟนี้เรามาเล่นกันได้นะครับสำหรับ Star SAMP นั่นเองนะครับ นี่ กดเก็บปุ๊บครับเราก็จะได้เป็นฟักทองนั่นเองนะครับ นี่เราได้มาหนึ่งอันนะครับเราก็เก็บให้ครบตามจำนวนที่เราจะได้ของรางวัลนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถ เก็บได้ยาวๆนะครับจนถึงวันที่ 31 นี้เท่านั้นนะครับ ถึง 31 นี้เดือนตุลานั่นเองทุกคน ก็คือเดือนพฤศจิกาก็มีกิจกรรมนี้นะครับ จะเอาออกแล้วนั่นเองนะครับโอเคหลังจากนั้นครับตรงนี้ก็จะเป็นเก็บผักนั่นเองครับ ซึ่งงานนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกันแล้วนะครับ ผมขอเก็บไปเลยแล้วกันเนาะ ก็เหมือนกันนะครับรอให้หลอดตรงนี้เต็มๆนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผม อยู่เนี่ยอยู่ตรงกลางตัวนะครับกลางจอของเรานั่นเองครับ เรามาเต็มครับนี่ครับ แล้วก็จะได้ผักนั่นเองครับ ซึ่งเราก็สามารถไปขายที่ตลาดได้เด้อทุกคน โอเคทุกคนก็สำหรับนี้ก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะนี่จะเห็นว่าแก๊งนี้ก็ภายในเซิร์ฟนี้ก็จะเริ่มเยอะและเป็นพิเศษนะครับผมนะก็คือคนมาขึ้นแก๊งเยอะนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเซิร์ฟ Star SAMP เป็น อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่หาเซิร์ฟแนว roleplay เล่นระบบ FiveM นะครับก็สามารถลงมาเล่นเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับผมก็จะไปเล่นเซิร์ฟนี้ด้วยเหมือนกันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง PNX กันด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปเซิร์ฟไหนอีกนะครับหรือว่าให้ผมไป ทำอะไรนะครับผมใน GTA SAMP มาลานะครับหรือว่าแซมนั่นแหละทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเค see you later.